สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผม มาใส่ ปลาไหลครับ มาย่อนหัวปลาไหล กับทีมงานครับผม ไปเบิ่งวิธีการหาครับผม ครับผม เป็นสระเป็น บนสระเป็นเป็นคลองคลองคลองห้วยครับผม
เอาไว้
มากับทีมงานครับผม หากินเช้าครับตอนนี้
นี่ครับนี่ครับหูปลาอะไรครับนี่ครับหูปลาอะไรครับ
สวัสดีครับผม หูปลาไหลครับ
ครับนี่ครับนี่ครับ
ต้องใส่บักจกก้นครับผม ถ้าบ่ใส่บักจกก้นมันสิบังหูมันสิบ่เห็นครับหูมันหูอย่างงามเลยครับนี่
ครับขาใหญ่ครับ <laughs> ขาใหญ่ครับ
เออ น้ำกระเพื่อมไหลออกมาครับผม
ครับสวยนะครับ
พอดีว่า มีหมาหน่อยครับตัวหนึ่งหมาหลง ลักกินเหยื่อครับผมเหยื่อปลาไหลเบิดเลยครับผม มีผู้ใดอยากได้หมาไปเลี้ยงมั้ครับผม หมาหลงหมาหิวข้าวครับหมาตัวนี้ นี่หูหนึ่งครับผมหนึ่งลู รอเงี้ยครับผมเงี้ยเบิด ครับผม เหยื่อจะเป็นไอ ไอเนื้อหมูครับ เนื้อหมูสดครับ ตัดยาวๆครับบางทีครับตาม ตักตามเบ็ดเลยครับ ไล่ยาวไปเลยครับ บ่ต้องให้มันสอดไอ้ปลาย ปลายเบ็ดนะครับ เพื่อปลาไหลกินแล้วมันดี เพิ่นข้าวแล้วมันถือปลายเบ็ดแล้วมันดี ตกใจมันสิบ่กินครับ แล้วก็ใส่ ไม้ครับแง่เข้าไปในหูครับผม หูก็อยู่นี่ครับหู นี่ครับผมแง่เข้าไปเลยครับ รอครับผม โอเคตัด ก็ปักตาม ปักลายเงาครับผม อืมครับ ลูกก็อยู่ที่นี่ครับ มีน้ำโยกครับคน บ่หันเอาบักจกคนครับ เห็นลูก ครับผม นี่ ก็จะแง่เข้าไปครับ รูมันครับผม ครับผม เหยื่อครับเหมือนเดิมครับหู้ครับ กดลงแล้ว หู้บักใหญ่ครับนี่ จกลงมีน้ำกระเพื่อมมาน้ำกระเพื่อมครับ หูบักใหญ่ครับผม หูซ้ำดำบักจกครับหูนี่ มาดูว่าจะอยู่ปะ ลองมึงครับผม ไปครับรอครับผมพอผมก้น เอาบักจกก้น น่าจะตื่นครับ สวัสดีครับผมพอดีหูนี่ถึงแล้วครับผม หูถึงครับหูนี่ให้ทีมงานจับป้องครับ ครับพี่
เบิ่งนะครับเบิ่งได้นะครับ กำลังตอนนี้กำลังกำลังจกหาอยู่ครับ
เออ นี่ยัง เออเดี๋ยวเอาไปอะไรกัน
ตอนนี้กำลังจกอยู่ครับตอนนี้ มัน อึดสูอึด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 อยู่ครับ
สู้ครับสู้อู้
สู
ดึงแห้งครับ
โอ้ดึงบักแข้งเลยมาเบิ่งเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
หูอีกหูหนึ่งครับผม หูปลาไหลหูหนึ่ง
หุ่นเดียวกันหุ่นเดียวกัน ถึงยากเลยครับนี่ครับเอาไม่มีก่อนครับ
ไทยทีนะ
เออไทยไทย
ไทยโฟกัสที่น้ำสิ
เออนั่นน่ะ
โอ้ดึงแห้งครับดึงแห้งสูครับสู
ถึงแง่ครับถึงแง่ครับ เออมันจะเฮีย
นี่ที่นี่ละนี่นี่ละ
เห็นหัวแล้วครับจับหัวแล้ว
ยับไปหัวเลยครับ
ถึงมาแล้วครับถึงมาแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับ โอ้
อือนี่ครับนี่แหละครับผม
ยความงามความงาม ความงามครับความงามครับ
สวยครับสวย
สุดสวยสุดสวย
น้องมัน
เจอบัด
สวยงามครับตัวนี้
เจอที่สวยงามครับสวยงาม
ขาดใช่ป่ะ
หมุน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  โอ้อันอันบักน้อยๆนี่มัน แอบแอบแปะน้ำสิครับบักน้อยๆเนี่ย <laughs> อ๋อ เอา
แต่ผมไม่ได้ ไม่ระดับ
อย่าไปจับนะ
ไปปิด
ปิดปิดยังไงเนี่ย
ปิดนี่กดนี่
กดเนี่ย
กดที่ละ
ปิดมึงได้